เคยไหมครับ เวลาฟังเรื่องการลงทุน ยิ่งฟัง ยิ่งงง ศัพท์เต็มไปหมด พี อี พี บี วี อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี ยิ่งเรียนยิ่งกลัวจะพลาด กลายเป็นว่าเรารู้เยอะขึ้น แต่ลงมือยากขึ้น ทั้งที่ในใจแค่ต้องการคำตอบง่ายๆว่า จะลงทุนยังไงให้ไม่ขาดทุน จะเลือกหุ้นยังไงให้มันโต แต่กลายเป็นว่า ยิ่งเข้าไปลึก ยิ่งรู้สึกเหมือนตกอยู่ในเขาวงกตของความซับซ้อน มันแปลกดีไหมครับ ที่ในโลกการเงินมีคนมากมายพยายามจะทำให้เรื่องง่าย กลายเป็นเรื่องยาก ทั้งที่ความจริงตรงกันข้ามต่างหาก วอร์เรน บัฟเฟตต์ไม่เคยใช้สูตรซับซ้อน เขาไม่อ่านกราฟเทคนิคไม่วิเคราะห์ฟิโบนัชชี ไม่คำนวณสมการอะไรซับซ้อนเลย แต่กลับเป็นคนที่สร้างความมั่งคั่งมหาศาลที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์มนุษย์ ผมอยากชวนคุณลองนึกภาพดูครับ ชายแก่คนหนึ่งนั่งอยู่หน้าบ้านหลังเดิมที่เขาซื้อไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าแปด กินโค้กวันละห้ากระป๋อง ยังใช้โทรศัพท์มือถือราคาถูก ไม่เคยแต่งตัวหรู แต่ครองอาณาจักรการลงทุนชื่อ Berkshire Hathaway มูลค่ากว่า เจ็ดแสนล้านเหรียญ คำถามคือ อะไรทำให้เขาเหนือกว่าคนอื่น ทั้งที่เขาใช้เครื่องมือที่ง่ายและใช้ชีวิตที่เรียบง่ายเหลือเกิน ผมจำประโยคหนึ่งของเขาได้ครับ ที่บอกว่า "There seems to be some perverse human characteristic that like to make easy things difficult." เหมือนมนุษย์เราจะมีนิสัยประหลาดๆอย่างหนึ่ง ที่ชอบทำเรื่องง่ายให้ยาก และที่วอร์เรน บัฟเฟตต์เข้าใจอย่างลึกซึ้งก็คือ การลงทุนที่ดีไม่จำเป็นต้องวุ่นวาย ไม่จำเป็นต้องเทรดทุกวัน ไม่ต้องคาดเดาตลาด ไม่ต้องรู้ทุกอย่าง แต่ต้องเข้าใจสิ่งสำคัญจริง ๆ ลองย้อนกลับไปตอนที่วอร์เรน บัฟเฟตต์เริ่มลงทุนครั้งแรกครับ เขาอายุแค่ สิบเอ็ด ปี ซื้อหุ้น City Service Preferred แค่ สาม หุ้น แล้วก็นั่งรอให้มันขึ้น รอ และรอ พอหุ้นขยับขึ้นนิดเดียว เขาขายทิ้งทันที แล้ววันต่อมาหุ้นนั้นก็ขึ้นสูงขึ้นอีกหลายเท่า เขาบอกว่านั่นเป็นบทเรียนแรกในชีวิตว่า คนที่ใจร้อนมักจะได้เงินน้อยกว่าคนที่อดทน ตั้งแต่นั้นมาเขาเริ่มวางหลักการลงทุนของตัวเอง ไม่ตามกระแส ไม่หวั่นไหวกับข่าว ไม่ย้ายเงินไปมาทุกวัน สิ่งที่เขาเลือกทำคือการมองหุ้นเป็นกิจการ เหมือนซื้อร้านกาแฟข้างบ้าน เหมือนเป็นเจ้าของร้านเบเกอรี่ และเขาก็จะเลือกแค่ไม่กี่ร้านเท่านั้น ที่เขาเข้าใจจริง ๆ เชื่อมั่นจริง ๆ และก็ถือมันไว้เหมือนเป็นเจ้าของตลอดชีวิต คุณลองนึกภาพนะครับ สมมุติคุณซื้อหุ้นร้านกาแฟร้านหนึ่ง คุณจะดูแค่ราคาหุ้นขึ้นลงทุกวัน หรือคุณจะสนใจว่าร้านนั้นมีลูกค้าแน่นไหม เจ้าของร้านบริหารดีหรือเปล่า ทำเลดีไหม กำไรโตทุกปีหรือเปล่า นี่แหละคือสิ่งที่บัฟเฟตต์ทำ เขาไม่ได้มองตัวเลขในหน้าจอ แต่เขามองชีวิตจริงในกิจการนั้น ความเรียบง่ายจึงไม่ใช่การลดคุณภาพ แต่มันคือการมองทะลุไปยังแก่นของสิ่งสำคัญจริง ๆ และในโลกที่ทุกคนแข่งกันทำมาก บัฟเฟตต์กลับเป็นคนที่ทำให้น้อยแต่แม่น เขาบอกว่า "You only have to do a very few things right in life so long as you don't do too many things wrong." คุณแค่ต้องทำไม่กี่เรื่องให้ถูก และอย่าพลาดเรื่องใหญ่ ๆ ก็พอ แล้วคุณล่ะครับ ตอนนี้คุณกำลังทำให้ชีวิตซับซ้อนเกินไปหรือเปล่า คุณกำลังพยายามวิ่งไล่ข้อมูลทุกอย่างทั้งที่ไม่ได้ใช้ กำลังเปลี่ยนหุ้นบ่อย ทั้งที่ยังไม่เข้าใจแม้แต่กิจการเดียว ลองกลับมาถามตัวเองใหม่ว่า ถ้าความสำเร็จอยู่ที่การเข้าใจแก่น แล้วคุณใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับอะไร ความเรียบง่ายไม่ได้แปลว่าง่ายดาย แต่มันคือการกล้าตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป เพื่อโฟกัสกับสิ่งสำคัญที่สุด และนั่นคือวิธีที่ชายคนหนึ่งทำให้โลกต้องหันมาฟัง แม้จะพูดเพียงประโยคธรรมดาธรรมดา ด้วยเสียงเรียบๆเหมือนคนแก่กินโค้กอยู่หน้าบ้าน แต่ถ้อยคำเหล่านั้นเปลี่ยนชีวิตคนมาแล้วทั้งโลก บางที สิ่งที่คุณต้องการอาจไม่ใช่ความรู้เพิ่มเติม แต่คือความเรียบง่ายที่พาคุณเข้าใกล้ความมั่งคั่งอย่างแท้จริง คำถามคือ คุณกล้าพอจะเรียบง่ายแบบนั้นไหม คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหม เวลาตลาดหุ้นร่วงแรง คุณเปิดดูพอร์ตแล้วใจสั่น คำถามผุดขึ้นมาเต็มหัว จะขายดีไหม จะซื้อเพิ่มหรือเปล่า หรือควรหนีออกมาให้ไว คนส่วนใหญ่ตื่นตระหนก เพราะพวกเขาไม่รู้ว่าตัวเองถืออะไรอยู่ เขาไม่ได้ซื้อหุ้นแบบเจ้าของกิจการ แต่ซื้อเหมือนเสี่ยงดวง ซื้อปุ๊บก็รอให้มันขึ้น ความเรียบง่ายของบัฟเฟตต์ไม่ได้อยู่ที่การใช้สูตรลับหรือเครื่องมือพิเศษ แต่มันอยู่ที่ความชัดเจนว่าเขากำลังทำอะไร และทำไปเพื่ออะไร เขาไม่วุ่นวายกับข่าว ไม่เปลี่ยนพอร์ตทุกเดือน ไม่พยายามทำนายตลาด เขาแค่รู้ว่า นี่คือกิจการที่ยอดเยี่ยม และฉันจะเป็นเจ้าของมันในราคาที่สมเหตุสมผล
คุณอาจสงสัยว่า แล้วบัฟเฟตต์รู้ได้ยังไง ว่าอันไหนคือกิจการที่ยอดเยี่ยม เขาไม่เคยพูดว่าต้องแม่นยำร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เขาพูดเสมอว่าต้องเข้าใจ ไม่ใช่เข้าใจแบบท่องจำ แต่เข้าใจเหมือนเรารู้จักเพื่อนคนหนึ่งมา ยี่สิบ ปี เรารู้ว่าเขานิสัยยังไง รับมือสถานการณ์ยังไง เติบโตได้แบบไหน แบบนั้นเลย เขาเรียกสิ่งนี้ว่า วงกลมแห่งความสามารถ หรือ Circle of Competence คุณไม่ต้องรู้ทุกอย่างในตลาด แค่รู้ลึกพอในบางอย่าง และเลือกลงทุนเฉพาะในสิ่งที่คุณเข้าใจจริง ๆ คนที่พยายามเข้าไปทุกอุตสาหกรรม ลงทุนทั้งเทคโนโลยี ยา พลังงาน ค้าปลีก แบงก์ พร้อมกัน บัฟเฟตต์เปรียบไว้ว่า มันเหมือนกับพยายามจับปลาในทุกทะเล ทั้งที่คุณแค่ต้องรู้ว่า บึงไหนมีปลาที่คุณจับเป็น ฟังดูง่ายนะครับ แต่เอาจริง ๆ แล้ว คนส่วนใหญ่มักทำตรงข้าม เพราะเขาคิดว่า รู้มากเท่ากับโอกาสมาก แต่ความจริงคือ ยิ่งรู้เยอะถ้าไม่จัดการให้ดี คุณอาจสับสนจนไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหน และพลาดโอกาสสำคัญไป ความเรียบง่ายของบัฟเฟตต์จึงไม่ใช่แค่การลดสิ่งที่ไม่จำเป็น แต่มันคือการตัดอย่างเด็ดขาด เพื่อให้สิ่งสำคัญชัดขึ้นเรื่อยๆ เขาเคยพูดไว้ว่า ผมทำเงินจากสิ่งที่ไม่ได้ทำมากกว่าสิ่งที่ทำลงไปด้วยซ้ำ นั่นแปลว่า การไม่ทำอะไรเลย ถ้ามันไม่ใช่เรื่องที่คุณเข้าใจ อาจเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดในโลกการลงทุน ในขณะที่ Wall Street พยายามให้คุณซื้อ ขาย วนไปเรื่อยๆ บัฟเฟตต์กลับนั่งเฉยๆ อ่านหนังสือ รอจังหวะ เหมือนนักเบสบอลที่ไม่รีบตีทุกลูก แต่รอลูกที่ใช่ แล้วค่อยฟาดมันออกไปสุดสนาม นี่คือความเรียบง่ายแบบมีพลัง ไม่ใช่แค่เพราะมันดูนิ่ง แต่เพราะมันชัดเจนและมีวินัย แล้วคุณล่ะกำลังลงมือกับสิ่งที่คุณเข้าใจจริง ๆ หรือแค่กำลังทำเพราะกลัวพลาด คุณกำลังลงทุนในสิ่งที่คุณเชื่อมั่นจริง ๆ หรือกำลังเดินตามเสียงโห่เชียร์ของตลาด ความเรียบง่ายอาจไม่ใช่เป้าหมาย แต่มันอาจเป็นเส้นทางที่พาเราไปถึงเป้าหมายได้ดีที่สุดก็ได้ หากคุณกล้าตัด กล้าช้า กล้าเงียบ ในขณะที่คนอื่นกำลังเร่งรีบ นั่นแหละ คุณกำลังเดินเข้าใกล้พลังของความเรียบง่าย แบบที่บัฟเฟตต์ใช้ทั้งชีวิต พิสูจน์ให้โลกเห็น เวลาพูดถึงความเรียบง่าย หลายคนเข้าใจว่ามันคือการทำให้ง่ายที่สุด เหมือนลดขั้นตอน เหมือนขี้เกียจคิด แต่บัฟเฟตต์ไม่เคยหมายถึงแบบนั้นเลย ความเรียบง่ายที่เขาพูดถึง คือการเข้าใจในสิ่งซับซ้อน จนถึงขั้นทำให้มันเรียบง่ายได้ ไม่ใช่เพราะเขาไม่รู้เรื่องยากๆ แต่เพราะเขาเข้าใจมันอย่างทะลุถึงแก่น เขาเคยพูดไว้ว่า "It's not necessary to do extraordinary things to get extraordinary results." คุณไม่จำเป็นต้องทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ คำพูดนี้ฟังดูเหมือนเรื่องเล็ก แต่จริง ๆ แล้วมันคือหลักการที่สร้างอาณาจักรการเงินระดับโลกขึ้นมาได้ ลองคิดดูสิครับ ในโลกที่ทุกคนพยายามเร่ง บัฟเฟตต์กลับเลือกรอ ในโลกที่ทุกคนอยากได้มาก เขากลับพอกับสิ่งที่เข้าใจดี ในโลกที่ทุกคนหาความใหม่ เขากลับยึดมั่นในหลักเก่าที่ยังใช้ได้เสมอ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือผลลัพธ์ของความเรียบง่ายทางคิด เขารู้ว่าความซับซ้อนมักทำให้คนรู้สึกฉลาด แต่ความเรียบง่ายต่างหากที่ทำให้คนอยู่รอดได้ คุณสังเกตไหมว่า เวลาคนพูดถึงตลาดหุ้น มักชอบใช้คำที่ฟังดูเท่และซับซ้อน แต่บัฟเฟตต์พูดเรื่องเดิมซ้ำๆจนบางคนเบื่อจะฟัง แต่เขาก็พูดแบบนั้นตลอดชีวิต เพราะความจริงที่เรียบง่ายไม่เคยเปลี่ยน อย่างเช่น ซื้อธุรกิจดีๆ ในราคายุติธรรม อย่าขาดทุน คิดเอง อย่าตามฝูงชน สามประโยคนี้อยู่ในหัวข้อหนังสือมาหลายสิบปี และยังใช้ได้ทุกยุคทุกตลาด ความเรียบง่ายของเขาไม่ได้มาจากการพูดให้ดูง่าย แต่มาจากการใช้ชีวิตแบบเข้าใจความจริง เขาไม่เคยมีผู้ช่วยสิบคนมานั่งรายงานตัวเลข เขาอ่านรายงานประจำปีของบริษัทด้วยตัวเอง ทุกเช้า เขายังขับรถไปทำงานคนเดียว แวะซื้อแม็กมัฟฟิน และคิดถึงแต่สิ่งที่ควรโฟกัสในวันนั้น บัฟเฟตต์บอกว่า "The business schools reward difficult, complex behavior more than simple behavior, but simple behavior is more effective." โรงเรียนธุรกิจชอบให้รางวัลกับพฤติกรรมที่ซับซ้อน แต่ความเรียบง่ายต่างหากที่ทำให้ประสบความสำเร็จจริง ลองถามตัวเองดูครับ ตอนนี้คุณกำลังพยายามทำให้การลงทุนดูซับซ้อน เพื่อให้รู้สึกเก่งกว่าคนอื่น หรือคุณกำลังพยายามทำให้มันเข้าใจง่าย เพื่อให้คุณอยู่รอดได้จริงในระยะยาว เพราะสุดท้ายตลาดไม่ได้วัดว่าใครฉลาดกว่า แต่วัดว่าใครเข้าใจตัวเองมากกว่า ความเรียบง่ายของบัฟเฟตต์ไม่ได้ช่วยให้เขาแค่ลงทุนเก่ง แต่มันหล่อหลอมให้เขาเป็นคนที่นิ่งท่ามกลางความวุ่นวาย เขาไม่หวั่นไหวเวลาเศรษฐกิจพัง ไม่ตื่นตระหนกเวลาใครพูดถึงภาวะถดถอย เขาเข้าใจดีว่า ตลาดเปลี่ยนได้ แต่หลักการไม่เปลี่ยน สิ่งที่ซับซ้อนมักอยู่ไม่นาน แต่สิ่งที่เรียบง่าย มักอยู่ตลอดไป คุณจะเห็นได้จากชีวิตของบัฟเฟตต์เขาไม่เคยเปลี่ยนบ้าน ไม่เปลี่ยนรถ ไม่เปลี่ยนวงเพื่อน แต่เขาเปลี่ยนโลกของการลงทุนทั้งใบ และนั่นคือสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดในความเรียบง่ายของเขา มันไม่ใช่เพียงการลดทอน แต่มันคือการเข้าใจ จนไม่ต้องซ่อนอยู่หลังความซับซ้อนอีกต่อไป เพราะเมื่อคุณเข้าใจจริง ๆ แล้ว คุณจะพูดได้น้อยลง แต่ทุกคำจะมีพลังมากขึ้น บางที่พลังของความเรียบง่าย อาจไม่ใช่การพูดให้โลกเข้าใจคุณ แต่มันคือการทำให้คุณเข้าใจโลก อย่างที่วอร์เรน บัฟเฟตต์เข้าใจมันนั่นแหละครับ
เราทุกคนต่างรู้ดีว่า รู้แล้วไม่ทำเท่ากับไม่รู้จริง และนั่นคือสิ่งที่วอร์เรน บัฟเฟตต์เข้าใจดีกว่าคนส่วนใหญ่ในตลาด เขาไม่ได้เก่งเพราะรู้มาก แต่เพราะเขาลงมือทำซ้ำในสิ่งที่เรียบง่ายอย่างไม่สั่นคลอน หลายคนอ่านหนังสือการลงทุนเล่มเดียวกันกับเขา รู้ทฤษฎีเดียวกัน แต่ผลลัพธ์กลับต่างกันราวฟ้ากับเหว เพราะเขาทำอย่างที่เข้าใจ ส่วนคนอื่นเข้าใจแต่ไม่ทำ ถ้าจะสรุปวิธีปฏิบัติของบัฟเฟตต์ให้อยู่ในประโยคเดียว ก็คือ เข้าใจสิ่งที่ลงทุน และถือมันให้นานพอที่ความจริงจะทำงานแทนคุณ เขาไม่ได้ซื้อตอนตลาดบูม แต่ซื้อเวลาทุกคนกลัว เขาไม่ได้มองหาหุ้นที่ราคาขึ้นเร็ว แต่มองหาธุรกิจที่โตจริง และที่สำคัญ เขาไม่สนใจเสียงของตลาด เพราะรู้ว่าตลาดจะตะโกนดังเสมอ แต่สุดท้ายเสียงนั้นก็หายไปเอง บัฟเฟตต์ใช้เวลาในแต่ละวันไม่กี่อย่าง อ่านหนังสือ คิด และรอ สามสิ่งนี้ฟังดูง่ายจนน่าเบื่อ แต่มันคือหัวใจของการลงทุนทั้งหมด เขาอ่านมากกว่า ห้าร้อย หน้าในแต่ละวัน แต่ไม่ได้อ่านเพื่อหาหุ้นเด็ด เขาอ่านเพื่อเข้าใจธุรกิจ เพื่อสร้างกรอบคิดที่แข็งแรง เพราะเมื่อความคิดชัด การตัดสินใจจะง่ายขึ้น เขาเคยพูดว่า The difference between successful people and really successful people is that really successful people say no to almost everything. คนที่ประสบความสำเร็จกับคนที่ประสบความสำเร็จมากจริง ๆ ต่างกันตรงที่ คนหลังพูดคำว่า ไม่ กับแทบทุกอย่าง ลองคิดดูครับ ทุกครั้งที่คุณพูดว่า ไม่ คุณกำลังรักษาโฟกัสไว้กับสิ่งสำคัญจริง ๆ เหมือนที่เขาเลือกถือแค่ไม่กี่หุ้น โคคาโคล่า อเมริกันเอ็กซ์เพรส แอปเปิล ทั้งหมดนี้คือธุรกิจที่เข้าใจง่าย ขายของที่คนใช้จริงในชีวิตประจำวัน และมีแบรนด์ฝังอยู่ในวัฒนธรรมของโลก เขาไม่พยายามหาหุ้นที่ไม่มีใครรู้จัก เขาแค่หากิจการที่มั่นคงและเข้าใจได้ แล้วถือมันไว้นานพอให้เวลาทำงานแทน คุณรู้ไหมครับ การถือหุ้นโคคาโคล่าของบัฟเฟตต์กว่า สี่ร้อย ล้านหุ้น ให้เงินปันผลปีละเกือบ เจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ และเขายังไม่ขายแม้แต่หุ้นเดียว เพราะเขาไม่ได้มองว่ามันคือหุ้น แต่มองว่ามันคือกิจการที่เขาเป็นเจ้าของ และเมื่อคุณคิดเหมือนเจ้าของ คุณจะเริ่มทำสิ่งที่เจ้าของทำ คือ ดูระยะยาว ไม่ตื่นตระหนก ไม่ขายเพราะกลัว แต่ถือเพราะเข้าใจว่าของดีมันใช้เวลาโต แนวทางของบัฟเฟตต์ไม่ได้ต้องใช้พรสวรรค์ ไม่ต้องใช้เทคโนโลยี ไม่ต้องตามข่าวรายวัน แค่ต้องมีวินัย และความเชื่อในสิ่งที่เข้าใจ เพราะความเรียบง่ายไม่ได้ทำงานเพียงในตลาดหุ้น แต่มันใช้ได้กับทุกอย่างในชีวิต การงาน ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่การวางเป้าหมายชีวิต คุณไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่าง แค่เลือกไม่กี่สิ่งที่สำคัญที่สุด แล้วทุ่มเทให้มันสุดทาง เพราะสุดท้าย ความมั่งคั่งไม่ได้มาจากการทำมาก แต่มาจากการทำถูกสิ่ง และทำอย่างต่อเนื่อง ลองมองรอบตัวตอนนี้สิครับ อะไรคือสิ่งที่คุณควรพูดว่าไม่ เพื่อจะได้มีเวลาพูดว่า ใช่ กับสิ่งที่สำคัญจริงๆ บัฟเฟตต์เคยย้ำเสมอว่า You only have to do a very few things right in your life so long as you don't do too many things wrong. คุณแค่ต้องทำไม่กี่เรื่องให้ถูก และอย่าทำเรื่องผิดมากเกินไป บางทีความเรียบง่ายไม่ได้เป็นแค่แนวทางลงทุน แต่มันคือวิถีชีวิตที่จะทำให้คุณรวยทั้งขึ้น เงินและใจ
เคยสังเกตไหมครับว่า คนที่ไล่ตามความซับซ้อนมักเหนื่อย แต่คนที่เข้าใจความเรียบง่ายมักสงบ เพราะสุดท้ายชีวิตเราไม่ได้วัดด้วยจำนวนตัวเลขในบัญชี แต่วัดด้วยความสบายใจในแต่ละวัน วอร์เรน บัฟเฟตต์คือคนที่เข้าใจเรื่องนี้ลึกที่สุด ทั้งที่เขามีทรัพย์สินมากกว่าหนึ่งแสนล้านดอลลาร์ แต่เขาเลือกอยู่ในบ้านหลังเดิมที่ซื้อไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าแปด บ้านหลังนั้นไม่มีรั้วทอง ไม่มีผู้คุ้มกัน ไม่มีสนามกอล์ฟส่วนตัว แต่เขาบอกว่าที่นี่คือที่ที่ผมมีความสุขที่สุดในโลก เขาตื่นเช้ามากินแม็กมัฟฟินกับโค้ก อ่านหนังสือทั้งวัน ไปทำงานกับเพื่อนเก่า และกลับมานั่งดูทีวีตอนเย็น ชีวิตของมหาเศรษฐีที่เรียบง่ายจนน่าเหลือเชื่อ แต่ถ้าคุณมองลึกเข้าไป มันคือความตั้งใจ เขาเลือกที่จะไม่ให้เงินควบคุมชีวิต เขาใช้เงินเหมือนใช้เครื่องมือ แต่ใช้เวลาอย่างคนที่รู้คุณค่าของมันจริง ๆ เขาเคยพูดไว้ว่า The difference between successful people and very successful people is that very successful people say no to almost everything. คนที่ประสบความสำเร็จมากจริง ๆ คือคนที่กล้าพูดคำว่าไม่กับเกือบทุกอย่าง เพราะเมื่อคุณรู้ว่าอะไรสำคัญที่สุด คุณจะไม่ปล่อยให้ชีวิตถูกรบกวนด้วยสิ่งที่ไม่จำเป็นอีก และนั่นแหละครับ คือแก่นแท้ของความเรียบง่าย มันไม่ใช่การลดทอนชีวิต แต่มันคือการคืนชีวิตให้กับตัวเอง ลองมองชีวิตตัวเองตอนนี้ดูสิครับ คุณกำลังใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับอะไร กำลังทำงานที่รักจริง ๆ หรือทำเพราะมันจ่ายเงินดี กำลังซื้อของที่ต้องการจริง ๆ หรือซื้อเพื่อให้คนอื่นมองว่าคุณมี วอร์เรน บัฟเฟตต์ไม่ได้สอนให้เรารวยที่สุด แต่เขาสอนให้เราเข้าใจความหมายของคำว่ารวย เพราะเขารู้ว่าความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ใช่การมีมากกว่าคนอื่น แต่คือการมีพอจนใจไม่ต้องดิ้นอีก และความเรียบง่ายนี่แหละครับ คือเครื่องมือที่พาเราไปถึงจุดนั้น ลองจินตนาการดูครับ ถ้าวันหนึ่งคุณมีชีวิตที่ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น ไม่ต้องกลัวว่าจะขาด และไม่ต้องคอยเปรียบเทียบกับใคร คุณตื่นขึ้นมาช้าๆ ดื่มกาแฟแก้วเดิม เปิดสมุดบันทึกที่คุณเขียนความคิดไว้ทุกเช้า รู้ว่าทุกบาทที่คุณมี มันกำลังเติบโต ไม่ใช่เพราะตลาดดี แต่เพราะคุณใช้เวลาอยู่กับสิ่งที่เข้าใจและเชื่อมั่น ชีวิตแบบนั้นคือชีวิตที่วอร์เรน บัฟเฟตต์ใช้จริง ๆ และเป็นชีวิตที่ใครก็สร้างได้ ไม่ต้องมีเงินพันล้าน แค่ต้องมีความเข้าใจพันเปอร์เซนต์ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณจริง ๆ เขาเคยพูดไว้ประโยคหนึ่งที่ผมชอบมาก You don't need to be a genius to do well in life. You just need to avoid being stupid. คุณไม่จำเป็นต้องเป็นอัจฉริยะเพื่อจะใช้ชีวิตได้ดี คุณแค่ไม่ต้องทำอะไรโง่ๆซ้ำๆ บางทีเราอาจไม่ต้องเพิ่มอะไรอีก แต่แค่หยุดซับซ้อนกับทุกเรื่อง หยุดคิดเยอะเกินไป หยุดทำเพราะกลัวพลาด แล้วหันกลับมาทำในสิ่งที่เรียบง่ายแต่ถูกต้อง เพราะสุดท้ายความเรียบง่ายไม่ได้ทำให้เรารวยขึ้นเท่านั้นครับ แต่มันทำให้เรามีอิสระ อิสระที่คิด อิสระที่ใช้ชีวิต อิสระที่จะเป็นตัวเองโดยไม่ต้องวิ่งตามใคร และเมื่อถึงวันสุดท้ายของชีวิต สิ่งที่คุณจะจำได้อาจไม่ใช่ราคาหุ้นที่คุณถือ แต่คือความสงบในใจที่คุณสร้างจากการเข้าใจสิ่งง่าย ๆ เหล่านี้ เพราะความเรียบง่ายคือพลังเงียบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ และวอร์เรน บัฟเฟตต์คือคนที่พิสูจน์มันด้วยชีวิตของเขาเอง